หน่วยกล้วย
ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมไว้ตรงหน้า เร็วๆ อย่ารอช้า ส่งยิ้มมา แล้วพูดว่า สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วย กล้วยนั่นเอง วันนี้ครูอ้อมจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ชนิดของกล้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูอ้อมมีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้รับชมกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
บ้านรักกล้วย
ฮะใช่
ตื่นได้แล้วเหรอคนขี้เซา
อะไรกันเนี่ย กำลังหลับฝันดีอยู่เลย
ไหนๆก็ตื่นแล้ว เรากลับบ้านไปกินขนมกันเถอะ วันนี้คุณยายทำกล้วยบวชชีด้วยแหละ
ว้าว ของโปรดเลย ไปกันเถอะ
กินกล้วยกันไหมเรามากินกล้วยกันไหมมันมีประโยชน์มากมายมีประโยชน์มากมายนำเอามาใช้เราก็นำเอามาใช้ใช้ได้ทุกส่วนนะเธอใช้ได้ทุกส่วนนะเธอ อยากจะบอกให้รู้ เราก็ลองมาดูกันไหม
<laughs> ตื่นได้แล้วเหรอคนขี้เซา
อะไรกันเนี่ย กำลังหลับฝันดีอยู่เลย
ไหนๆก็ตื่นแล้ว เรากลับบ้านไปกินขนมกันเถอะ วันนี้คุณยายทำกล้วยบวชชีด้วยแหละ
ว้าว ของโปรดเลย ไปกันเถอะ
กินกล้วยกันไหมเรามากินกล้วยกันไหมมันมีประโยชน์มากมายมีประโยชน์มากมายนำเอามาใช้เราก็นำเอามาใช้ใช้ได้ทุกส่วนนะเธอใช้ได้ทุกส่วนนะเธอ อยากจะบอกให้รู้ เราก็ลองมาดูกันไหม
มากินกล้วยบวชชีกันเร็ว กำลังร้อนๆเลย
หนูชอบกินกล้วยบวชชีฝีมือคุณยายที่สุดเลยค่ะ
ผมก็ชอบครับ
จ้า กล้วยมีคุณค่าทางอาหารสูง เอามาทำขนมและอาหารได้หลายอย่างเลย
โอ้โห ฟังดูน่ากินมากเลยค่ะ
จ้า มีทั้งกล้วยฉาบ กล้วยตาก กล้วยกวน กล้วยทอด กล้วยเชื่อม แล้วก็กล้วยบวชชีที่หลานๆกินอยู่นี่แหละจ้า
แล้วต้นกล้วยทำอะไรได้อีกคะคุณยาย
ตามมาสิ เดี๋ยวยายจะพาไปดู
บ้านเรามีต้นกล้วยเยอะเลย
ใช่จ้า ต้นกล้วยพวกนี้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะเนี่ย
ว้าว
หยวกกล้วยหรือแกนกลางของลำต้น ใช้ทำอาหารได้หลายอย่าง ทั้งห่อหมกหยวกกล้วย ผัดหยวกกล้วย แกงหยวกกล้วยก็มีนะจ๊ะ เคยเห็นกันไหมจ๊ะหลานๆ
เคยจ้ะ
เคยจ้ะ
ใบกล้วยหรือใบตอง ทั้งสดและแห้ง นำมาทำเป็นกระทงหรือใช้ห่ออาหารก็ได้นะ แบบนี้ไง ส่วนนี้เขาเรียกว่าบายศรีจ้า บายศรีเป็นการใช้ภูมิปัญญาไทยมาแต่โบราณ เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในงานมงคลพิธีต่างๆ ก็จะมีบายศรีที่ส่วนใหญ่ทำมาจากใบตองนี่แหละจ้า
ทำอะไรกันอยู่จ้าหลานๆ
คุณยายกำลังบอกประโยชน์ของต้นกล้วยอยู่ค่ะ
เออจริงสิก้านกล้วยเอามาทำของเล่นให้เด็กๆได้ด้วยนะ อยากเล่นไหม เดี๋ยวตาจะทำให้
ว้าว ดีใจจังเลย อยากเล่นครับ
เอางั้นก็ตามมาจ้า นี่จ้ะม้าก้านกล้วย
ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ปืนก้านกล้วยจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา
เล่นกันดีๆนะ
จับให้ได้นะ
อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ รอด้วยสิ
<laughs> แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ <laughs>
หลานๆท่าทางสนุกกันเชียว แล้วยายทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังทำกระทงใบตองให้เด็กๆไปลอยที่ท่าน้ำอยู่จ้า
ดีจัง ว่าแต่ใบตองใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวตาไปเก็บให้ใหม่ <laughs>
<laughs> นี่แน่นี่แน่
โอ้โห ของเล่นใหม่เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณตาทำให้ คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
กำลังให้อาหารเจ้าหมูน้อยอยู่จ้ะ หน่อกล้วยเนี่ยใช้ทำเป็นอาหารสัตว์ได้นะจ๊ะ อ่ะ เสร็จพอดีเลย กลับกันเถอะจ้ะ
ประโยชน์ของกล้วยมีเยอะจังเลยนะคะ ทั้งทำเป็นขนม ทำภาชนะ เป็นของเล่น แล้วก็ยังเป็นอาหารให้หมูน้อยได้อีก
นอกจากนี้ยางกล้วยยังใช้เป็นสีย้อมด้ายทอผ้า ให้มีสีน้ำตาลสวยงาม ลำต้นยังใช้ต่อเป็นแพทำกระทง อ้อ และยังให้นักมวยใช้ฝึกซ้อมเตะได้ด้วยนะ
เด็กๆล้างมือแล้วมาทานข้าวกันจ้า
เย้เย้ทานข้าวกันเถอะ
วันนี้มีขนมจีนน้ำพริก แกงหัวปีแล้วก็ผัดหยวกกล้วยนะจ๊ะ
มีส่วนประกอบของกล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่จ้า อร่อยด้วยนะ ลองกินดูสิ
โห อร่อยจัง
ใช่จ้า อร่อยแถมยังมีใยอาหารสูงอีกด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เราไปลอยกระทงกันนะ กระทงใบตองของพวกเราสามารถย่อยสลายได้เอง ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้น้ำไม่เน่าเสีย
โลกก็ไม่ร้อนด้วย
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer.
กล้วยเป็นพันไม้ล้มลุกที่นิยมปลูกและนำมาใช้ประโยชน์ทุกยุคทุกสมัย กล้วยมีใบแบนยาว กว้าง มีกาบยาวห่อหุ้มซ้อนกันเป็นลำต้น ออกดอกที่ปลายลำต้นและมีลูกเป็นหวีๆ กล้วยมีหลายชนิด ทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม และกล้วยไข่เป็นต้นจ้ะ
ค่ะ นิทานก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ชนิดของกล้วยกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับชนิดของกล้วยกันนะคะ 1. กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าจะมีลักษณะมีเหลี่ยมเล็กน้อย เปลือกผลหนา เมื่อสุกจะมีเปลือกสีเหลือง เนื้อสีขาวนวล รสหวาน มีแคลเซียมสูง ช่วยป้องกันฟันผุ ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และช่วยให้หลับสบาย คลายความเครียด 2. กล้วยหอม กล้วยหอมมีผลใหญ่ ปลายโค้งเรียวยาว เปลือกบาง เมื่อสุกจะมีสีเหลืองทอง รสหวาน มีกลิ่นหอม กล้วยหอมมีโปรตีนสูง ช่วยให้ร่างกายเติบโตแข็งแรง บำรุงประสาท ช่วยให้ร่างกายสดชื่น 3. กล้วยไข่ กล้วยไข่มีลักษณะผลค่อนข้างเล็ก ก้านผลสั้น มีเปลือกบาง มีรสชาติหวาน เมื่อสุกช่วยบำรุงกำลัง เป็นยาระบาย ผลดิบช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ 4. กล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนาง มีผลเล็ก ปลายเรียวยาวและโค้ง ก้านผลสั้น เปลือกหนา มีกลิ่นหอม รสชาติหวาน มีฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของกล้วยกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูอ้อมมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ไหนเด็กคนไหนพร้อมแล้วที่จะเล่นเกม ครูอ้อมขอเสียงหน่อยค่ะ ว้าว เด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 ผลไม้ที่มีเม็ดมากตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะน้อยนา ข้อที่ 2 ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะมะขาม ข้อที่ 3 ผลไม้ที่ต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะกระท้อน ข้อที่ 4 ผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งเปลือกตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะมะเฟือง ข้อที่ 5 มีเปลือกแหลมคมต้องระวังตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะทุเรียน ข้อที่ 6 ผลไม้ที่รับประทานแล้วต้องระวังเม็ดตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะมะปราง ข้อที่ 7 รับประทานดอกตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะดอกแค ข้อที่ 8 รับประทานผลตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะแตงกวา ข้อที่ 9 รับประทานก้านและใบตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะผักกาด ข้อที่ 10 รับประทานเม็ดตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะถั่ว ข้อที่ 11 รับประทานต้นตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะตะไคร้ ข้อที่ 12 รับประทานน้ำตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะมะนาว จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายลักษณะของผลไม้ตามคำใบ้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมสนุกกันไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของกล้วยกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆมาตอบไปพร้อมๆกับครูอ้อมเลยนะคะ 1. กล้วยน้ำว้า 2. กล้วยไข่ 3. กล้วยหอม 4. กล้วยเล็บมือนาง เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ตอบได้ทุกชนิดเลย ก่อนจากกันไปในวันนี้ ครูอ้อมฝากให้เด็กๆ อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะ ที่ออกจากบ้านเพื่อป้องกันโควิด -19 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ